ถ้าจะทำจิตของเราให้สงบแล้ว อย่าไปวิ่งตามความสุขอันนั้นอย่าไปวิ่งตามความทุกข์อันนั้น อย่าไปวิ่งตามความดีใจอันนั้น อย่าไปวิ่งตามความเสียใจอันนั้นให้เป็นผู้มีปัญญารอบรู้อยู่เสมอว่า สุขนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงทุกข์นี้ก็เป็นของไม่เที่ยง ไอ้ความดีใจนี่ก็เป็นของไม่เที่ยงไอ้ความเสียใจนี่ก็เป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ให้เราเห็นอยู่เช่นนี้เอง ไม่ตามไปหาใครทั้งนั้นไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละธรรมะนี่เดินตรงไปเช่นนี้บุคคลนั้นจะสงบนะ ผู้ตามไปตามความสุขนั้นแหละคนนั้นจะทุกข์ นะผู้วิ่งไปตามความทุกข์นั่นแหละคนนั้นก็จะทุกข์ นี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ไปครึ่งครึ่งเช่นนี้เป็นสัมมาปฏิปทาพูดเรื่องจิตนะไม่ใช่พูดเรื่องอื่น พระพุทธศาสนานี้เป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของร่างกาย ไม่ใช่เรื่องของเนื้อหนัง มันเรื่องของจิต อืมมันเรื่องของจิตเราจะต้องมาพิจารณาซึ่งจิตเพราะจิตนี่มันเป็นเหตุทั้งหมดเลยทีเดียวเลย เราจะได้เห็นสุขมันเกิดมาจากจิตมันเป็นผู้รู้เลยทีเดียว ทุกข์มันเกิดมาใครรู้จิตมันเป็นคนรู้มันเป็นคนรับทุกส่วนอยู่ในนี้นั่น ถ้าเรามาตามดูจิตของเราแล้วนะ อ่ามันจะเห็นจิตของเราดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตามดูจิตของตน ผู้ใดตามดูจิตของตนผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมาร พอเราทำจิตของเราตามดูจิตของเราเพราะจิตเป็นผู้รับรู้เป็นผู้รับเห็นเป็นผู้รับเอาความสุขความทุกข์ ถ้าเราตามดูจิตของเราอยู่เราก็ไม่เป็นคนอนาถาเท่านั้นน่ะเป็นพุทธบริษัทโดยสมบูรณ์ทั้งนั้นแหละมีความรู้อยู่มีความเห็นอยู่มีความเป็นอยู่อย่างนั้น จะยืนก็ตามจะเดินก็ตามจะนั่งก็ตามจะนอนก็ตามรู้อยู่อย่างนั้นเอง มันเป็นอยู่อย่างนั้น